สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกทุกคนทุกท่านครับ FC แฟนคลับนะครับผม บอสโจไม่ทนครับ เปิดวาร์ปตัวเองนะครับ ภาพตอนเป็นเด็กเหมือนยังกะถ่ายเอกสาร <laughs> โอ้ย โอ้ย หัวเบิดมื้อ เอาเข้าไปพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้เนาะ FC เพิ่นก็ได้นำคลิป เอ้ย นำรูปน้องอุ๋งอิ๋ง อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย แล้วก็กับน้องฮักแพง เอ้ย น้องอันลำแพนนะครับ กับน้องลำแพนนะครับ มีความคล้ายกัน คือกันฮอดใบหูปะนะ บัดที่นี่ผมก็ไปหา มื้อเช้าก็หา หา หา ค้นหารูปเก่า ค้นหาฮอดในกูเกิลบ่พ้อวะ พี่น้องโพสต์ขึ้นมาบัดนี้ครับ ในกลุ่มบ้านฮักอีหล่าคือเก่าเนี่ย บ้านฮักอุ๋งอิ๋งหลังใหญ่ รวมใจเป็นหนึ่งคือเก่าเนี่ย พี่น้องเพิ่นหามาแหม ฮู้บอสโจ <laughs> คือภาพเนี้ย มันคือเพิ่นเอาเปิดเผยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ FC เพิ่นเอาเปิดเผยมาพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ขุดขึ้นมาอีกบาดนี้ บ่ยอมว่าบอสโจแหม แชร์บัดที่เนี่ย ว่าแม่นถ่ายเอกสารเลย อุ๊ย คืออิหยังคือกันคักเนี่ย ผมละงึดแหม เหมือนกันมากอะ แล้วยืนแล้วทำตาอย่างเงี้ย โอ้ย หยังมาคือกันว่ามัน คือ ก็สิเป็นตั้งแต่ภพแต่ชาติปางก่อนแล้วเนาะ แต่เป็นความเชื่อนะครับ ว่า เอ้ย เพิ่นอาจสิเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อนจั่งซี้แหม นี่คือสิ่งที่มองบ่เห็นแล้วก็เฮาเชื่อกันแบบนั้นอยู่เด้ หลายคนก็เชื่อเด้ คันซั้นสิมาได้มาฮู้จักกันบ่ คือจั่งพี่น้องนี่ เอา แม่นบ่ครับ ทำไมผมได้มาพูดให้ทุกคนฟังแบบเนี้ย พี่น้องเป็นหยังคือได้มาเบิ่งผม เป็นหยังคือได้มาเห็นกัน คือได้มาสวัสดีกันจั่งซี้ มันก็ต้องมีกินบุญฮ่วมพากินปลาฮ่วมของกันสมัยแต่กี้แล้ววะ มันบ่มีคำว่าบังเอิญดอก ผมเชื่อว่าชีวิตคนเฮานี่ถืกขีดเส้นมาตั้งแต่ก่อนเฮาสิเกิดแล้วเด้ นะครับ ต้องโดนขีดเส้นมาอยู่แล้ว ขีดเส้นมาให้มาเจอกันอยู่ตรงนี้นะ ให้มาเจอกันอยู่ตรงนี้ แล้วมาทำอย่างนี้ร่วมกัน ให้มา คนที่เขาบ่มักอะ ให้มาเจอกันบนจุดที่เขามาบ่มักกันไหม บนจุดที่ซังกัน บางคนนะครับ ก็อาจจะมาฮู้จักเฮาเพียงแค่ชั่วคราว แล้วเขาก็ห่างออกไปนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมคิดว่ามันไม่มีคำว่าบังเอิญหรอก มันเป็นเส้นชะตาชีวิตนะครับ ที่เพิ่นขีดมาแล้ว แล้วเอามามัดมาโยงกัน บางคนก็สิคายออกไปแล้ว บางคนก็สิ เฮาก็พึ่งเข้ามาแน่นะครับ มาคราวนี้มาหมั้นแก่นกันจนยาวเลยก็ได้นะครับ มันไม่มีอะไรรู้นะครับ คือว่าโจลาวก็บ่ฮู้ได้ว่ามื้อนั้นมื้อสิไปพ้อน้องอุ๋งอิ๋งทีแรก บ่ฮู้ได้ว่าสิพ้อน้องอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็บ่คิดเด้ว่าเจ้าของสิ เป็นซูเปอร์สตาร์ขนาดนี้นะครับ มันไม่มีใครคิดหรอกใช่ไหมนะครับ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอแหละนะครับสำหรับ FC แฟนคลับเฮาสู่คนเนี่ยนะครับ เปิดวาร์ปจนได้บอสโจ คือมาคือคักคือแน่เด้ <laughs> แล้วก็พี่น้องครับ อัปเดตเสี่ยนนท์ครับ โอ้โห ได้ข่าวว่าไฟบีมครับ 40 ตัวนะครับ บีม 300 นะครับ ชัดตาทะลุเลยก็ว่าได้นะครับ แมงดงแมงดานี่ เรียบร้อยเบิดแล้วว่ากบเขียดนี่ แนมเห็นหยังบ่บุนี่นะครับ ไฟบีม บีม 300 มันชื่อรุ่นมันครับ ชื่อรุ่นมันกับความแรงมันนั่นแหละนะครับ อยู่บนสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ แต่นะมันจะมีความพิเศษ คือในของใหม่ทั้งหมดนะครับ มันจะมีความพิเศษก็คือนะครับ จะไปเพิ่มนะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในช่วงกลุ่มปิด 3 วันนี้ 19 20 21 นี่นะครับ ซึ่งจะเป็นโชว์พิเศษนะครับ คล้ายๆ แบบจะเอิ้นว่าละครสั้นก็ได้ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นสตอรี่ เป็นละครสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ ที่จัดทำขึ้นโชว์นะครับ สำหรับกลุ่มปิดกลุ่มนี้เลย กลุ่มปิดชุดเนี้ย 19 20 21 แล้วก็เนี่ย ใส่เสียงแล้วเนี่ย กะสิพากันไปซ้อมอีก ซ้อมอยู่วันงานเลย อยู่งานเลย งานของพรุ่งนี้ตอนเนี้ย ทีมงานก็ไปพักอยู่งานแล้ว งานที่สิแสดงมื้ออื่นนี่นะครับ กลุ่มปิดก็เริ่มมื้ออื่น ฉะนั้นครับพี่น้องครับ ไม่แน่ ผมให้คำถามไปเลยว่า ไม่แน่นะครับ มันอาจจะเป็นเค้าลางหนึ่งในฉากภาพยนตร์ที่จะสร้างขึ้น เพราะว่ามันต้องมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เป็นมาก่อน ใช่ไหมครับ ก่อนที่สิพ้อน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็มันก็ต้องมีสตอรี่จากที่น้องอุ๋งอิ๋งมาเจอสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ต้องยาวมาอีกนะครับ มันจะมีสตอรี่คือสตอรี่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในภาพยนตร์น่ะ สตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อันนี้คือผมมองเด้ ผมไม่ได้ไปรู้อะไรมานะ อันนี้คือการคาดเดาก่อนนะครับ คาดเดาคือมาเว้ากัน พี่น้องคิดว่าจั่งใดก็พิมพ์เข้ามาครับ เว้ากันได้นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องมีวิจารณญาณ มีสติสัมปชัญญะในการพิมพ์ ในการใช้สตินะครับ นะครับ ศึกษาข้อมูลนะครับ พอสิมาเว้ากันได้ว่า อันนี้เฮาคือเว้ากันนะครับ มันก็น่าจะมีสตอรี่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มีสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋งก่อนที่จะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มันจะมาจรดกัน ฟึบ มันก็จะเป็นสายอีกเส้นหนึ่ง มันก็จะเหมือนเส้นสองเส้น เหมือนแม่น้ำสองสาย แล่นมาปื๊ด ภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็จะมีเนื้อหาสองทาง สองทางใช่ไหมครับ แล้วก็มารวมกันเป็นทางเดียว เป็นสายเดียว แม่น้ำสองสี ประมาณนั้นนะครับ เปรียบง่ายๆประมาณนั้นผมว่า คือไม่ทิ้งหรอกนะครับ เพราะว่าผมได้ยินเราเว้าในคลิป คลิปไหนบุ บอสโจเราเว้าเองอะนะครับ เราว่า มันก็จะมีสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋งก่อนที่จะมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขมวดเข้ามา เพราะว่าถ้าสมมติเป็นสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋งปุ๊ดขึ้นมา ไม่มีสตอรี่ อยู่ดีก็บึ้มเข้ามาสมัครหลังเวที มันธรรมดาไปหรือเปล่า ใช่ไหมครับ มันจะธรรมดาไปหรือเปล่าสำหรับภาพยนตร์ที่จะสร้างนะครับ หลัก 10 มิลเลียนนะ แล้วก็นักแสดงไม่ใช่น้อยๆนะครับ ย้ำนะครับว่านี่คือภาพยนตร์ที่จะฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ มันไม่ใช่ซีรีส์หรือละครสั้นที่จะมาใช้คนประมาณ 4-5 คนแล้วเสร็จ ไม่ใช่นะครับ คนที่จะเข้าในฉากนะครับ ก็ต้องใช้คนจริงๆนะครับ ว่าเป็นกราฟ ไม่ใช่กราฟิกมีเดียนะครับ ไม่ใช่หนังสงครามที่แบบคน 400 คนหาแล้วก็มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อันนี้มันเป็นหนังที่ใช้คนแสดงอะ ใช้คนแสดงแล้วตัวละครแต่ละคนเนี่ย เขาจะได้รับบทอะไร คาแรคเตอร์มันจะตรงกับเขาไหม หรือว่าจะมีการหักมุมคาแรคเตอร์ของเขา จากโหดๆอย่างเงี้ย เขาจะอาจเป็นไอ้ฟุ้งฟิ้งบ่ หรือว่าจั่งใด จากบอสโจเป็นคนตลก จะอาจเป็นคนโหดเหี้ยมบ่ หรือว่าจั่งใด เนี่ย มันน่าติดตามหม่องนี้ครับ แล้วเพราะว่าเราบอกว่าหักมุมแน่นอน เราว่าจั่งซี้ หักมุมแน่นอน โอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เปิดวาร์ปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้ว มาเช้านี่ก็ถามหากัน <laughs> ผมกับผู้หนึ่งถามหา ให้หาบ่พ้อ หามาให้เบิ่งแล้วครับ ความบันเทิงกันพี่น้องครับเนาะ กะอย่าลืมพี่น้องครับ กลุ่มปิดพรุ่งนี้นะครับ 19 20 21 ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ราคาก็ 333 บาทนะครับ และที่สำคัญครับ อัปเดตกันแน่ครับพี่น้องครับ สำหรับผลงานเพลง พี่แมนมณีวรรณ ณ ตอนนี้ครับ เมื่อยคักมักเมียเขานะครับ หลักเดียวหรอบ่ หลักเดียวหรอบ่น้อ ตอนนี้ 6 ชั่วโมงแล้วนะครับ 6 ชั่วโมงแล้ว 6 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวดูก่อน หลักเดียวหรือยัง หลักเดียวหรือยัง หลักเดียวหรือยังน้อ 10 มาแรงครับพี่น้องครับ 10 มาแรงครับ 10 มาแรง 120,000 กว่าวิวแล้วครับ ตอนนี้ครับ ดันพี่น้องครับ ดันนะดัน ให้อยู่หลักเดียวนะครับ ให้ติดหนึ่งมาแรงกันไปเลยนะครับ ก่อน 6 โมง หมวดเพลงเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หมวดทั่วไปนี่ยังไม่ขึ้น หมวดทั่วไปน่าจะขึ้นอยู่ แต่มันก็จะขึ้นช้า หมวดทั่วไปนี่ 6 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ ถ้าไม่แบบจวดจ้าดจริงๆเนาะนะครับ ติดมาแรง 27 มาแรงตั้งแต่ 3 ชั่วโมงแรกสำหรับผลงานเพลงพี่แมนนะครับ นี่คือศิลปินเบอร์ใหญ่กัน ฮักแพงเบิ่งแยงกันครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ